ไอ้สัส
อ๋อ
มันคือตัวอะไร
ขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
เรายอมเรียกผิดไง
กูขอโทษ
มันคือตัวอะไร
ฮะลูซิเฟอร์จอมมารเป็นจอมมาร
จำมาจาก ชอบจำเป็นหนังเรื่องลูซิเฟอร์ด้วย
ว่ามันคือจอมาร
หรือเขาเรียกว่าเซตันเซตันก็คือเจ้านรกเนี่ยนะ
เซตันอะไรนะ
อะไรตั้นๆนะ
เซตัน
อะไรตัน
เซตันกับซาตานก็อันเดียวกันเหรอเฮ้ย
ซานต้า
ก็เหมือนกับทาซานใช่ป่ะ
ซันต้าเดี๋ยวก็ล่วงไปนู่นเลยซันต้าคอน
เซตันก็เหมือนกับทาซานใช่ป่ะ
มันคล้ายๆกับว่า ฮะ
โอ้ยถ้ามึงไปประเทศเขาอะไปประเทศกรีกอะมึงโดนตบเลยเนี่ย
ว่าแล้วกูโทษไอ้ต๊อบกูไม่รู้กูเหี้ยกูจำกูไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้
โอ้ย
ไอ้
มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
โอ้โหบอกวันป่ะ
ไอ้นั่นลู มันมีลูซิเฟอร์เขาเรียกลูซิเฟอร์กับเฮ
อ่ะ
เป็นอะไรเป็นเทพเจ้าหรืออะไร
เฮดิสก็เป็นเทพเจ้าของกรีกไงนี่มีตัวตน
มันเป็นตัวไงอ่ะมันเป็นตัวไง
มีตัวตนเลยนะ
มันคือตัวอะไร
ร้องตัวใช่
มันเป็นตัวไงมันเป็นตัว
ไอ้ถ้ากูอยู่ศาสนายิวกูยังกลัวเลย
มันเป็นตัวไงมันเป็นตัวไง
เอาง่ายๆแรงกว่าพระอีกอะ
มันมีปีกไหม
ก็แล้ว
มันมีปีกไหม
แต่เขาจะปรากฏรูปมาไง ไอ้ผมก็ไม่เล่น การบูชาลูซิเฟอร์รู้ว่าคุณต้องทำไง คุณเอาแพะไปตัวหนึ่งแล้วคุณผูกเชือกไว้แล้วคุณก็ ถ้าอยากเห็นนะก็จ้องดูแพะตัวนั้น แล้วอย่าร้อง
เอาแพ้ไปให้เขากิน เปลืองนะเนี่ยแพ้หลายตังค์นะเนี่ยซื้อทำไมซื้อไปให้ทำไมเปลืองไหมอ่ะ
ก็ดีนะที่มันมีเมืองนอกมันไม่มีเมืองไทยก็ดีแล้ว
เปลืองนะเนี่ย
แต่มีเมืองไทยก็เปลืองไง
แพ้หลายตังค์อ่ะซื้อ
เพราะฝรั่งมันดูถูกมั้ง เห็นไหมพวกที่บูชาไอ้ลาเวน
อันเนื้อหมูไปไม่ได้
ผู้
โลไม่กี่บาทเอง
ก่อตั้งลัทธิซาตานคนแรก คือลาเวน
ใครคืออาเวน
ลาเวนก็ผู้ก่อตั้งลัทธิไง ไอ้เหี้ยแม่งสร้าง Black Hole
ตัวมันเป็นไงอะลาเวนเนี่ย
เข้า Google เข้า Google จะมีประวัติลัทธิซาตาน
เออ
เข้า Google อ่ะลองเข้า Google พิมพ์ว่า ผู้ก่อตั้งลัทธิซาตานคนแรก แล้วไอ้ลูกผู้หญิงอ่ะมันจะขึ้นรูปผู้หญิงมาก่อนลูกผู้หญิงบนแท่น
กินกาแฟไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ยกินกาแฟไปกี่ป๋องแล้ว
เฮ้ยมีเน็ตนะเปิดเน็ตให้ดูเลย
นะ ไม่ใช่กินกาแฟไปกี่ป๋องแล้ววันเนี้ย นะเมื่อกี้กินไปกี่ป๋อง
แล้ว
แล้วไม่เข้าใจทำไมต้องอัดวิดีโอ
ตู้ได้กี่ฟองอ่ะ
กินอะไรไปกินอะไรไป
เรื่องเล่าเรื่องเล่า <laughs> เรื่องเล่า
กินอะไรไป
กาแฟ
วันนี้กินข้าวกี่มื้ออะกินข้าวกี่มื้อ
กวนตีนให้ไอ้เหี้ยเตี่ยเลย
กินข้าวกี่มื้อ
ฮะกินข้าวกี่มื้อ
เตี่ยไม่มีอะไรทำเหรอ
เออ
ฮะ
อ่ะกินข้าวกี่มื้อเออ
วันนี้กินข้าวไปกี่มื้ออะ ฮะ เอ้าพูดไปดิ
ไอ้เหี้ยกล้องไอ้เหี้ยภาพชัดกว่ากูอีก
กินข้าวไปกี่มื้อแล้วเนี่ย
เอ้ย ไม่รู้เหรอว่าเขาถ่ายเหี้ย
เออปล่อยไปแล้วสกูปชีวิต
เออลูก
ไอ้กู
ท่านพูด
ชีวิต
ชีวิต
งั้นไม่ได้นะกับพระเจ้าพูดเพี้ยไม่ได้นะ บาปหรือเปล่า
กินไปกี่มื้อแล้วเนี่ยวันนี้ข้าว ฮะ วันนี้กินข้าวไปกี่มื้อแล้ว
กินมื้อเดียว
เดี๋ยวว่าอดด้วย
ก็ผมกินมื้อเดียวมา 3 อาทิตย์
กินกี่โมง
กินเช้ากินตอนไหนก็ได้
กินตอนไหน
เช้าก็มี7 6 7 8 9ถ้า 10จะไม่ดีแล้ว เวลา แต่กูข้องใจกับเสียมากเลยเสียมันจะเล่นอะไรตลก
ผมอยากรู้ว่าท่านอะตอนนี้ชีวิตท่านเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้างครับ
อะไร
ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้างครับ
เหมือนกูหลานสวงมาไม่เออไม่เออ
เดี๋ยวท่านไม่รู้เรื่อง
เขามีอินมีเสือง ไอ้นี่ไตไอ้ไตไปไหนไอ้ไตอยู่บน
ตายอยู่ข้างบนแล้ว
ยกแล้ว
ทำไมหนักทำไมหนักอะ